มาแล้วครับ Revo หน่วยงาน Auto Cab ยกสูง พร้อมหลังคา Carryboy ที่คุณถามหา โอ้โห มาปุ๊บ รีวิวปั๊บ คันนี้รถเข้าใหม่นะครับ ใครหาอยู่นี่ครับ Revo Cab Smart Cab เกียร์ออโต้รถหน่วยงานประวัติศูนย์ คันนี้เท่านั้นครับที่ตอบโจทย์ รถเช็คระยะเป๊ะๆเลยนะครับ ป้ายแท็กยังอยู่เลย นี่เลยฮะ รถสวยๆ เดิมๆ เปลี่ยนยางใหม่ให้เรียบร้อย Dunlop Grandtec พร้อมหลังคา Carryboy ใครอยากได้ ดูคลิปนี้ให้จบ ห้ามพลาดเลยครับ สวัสดีครับ พบกับผมวินดีเซล กระบะเกรด A ที่คุณมั่นใจ มาอีกแล้วครับ ใครหาแคปออโต้ยกสูง คันนี้เลยครับ เข้ามาใหม่ๆเลยนะครับ คันนี้ยังไม่ได้ทำสปา มาปุ๊บ รีวิวปั๊บเช่นเคยนะครับนี่ฮะรวดเร็วทันใจนะครับ สไตล์วินดีเซล คันนี้นะครับ แน่นอนครับ ขอแนะนำเลย Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ อี นะครับ Prerunner คันนี้ได้เป็น Smart Cab นะครับ ได้เป็น Smart Cab ได้ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ประมาณ สองแสน นะครับ คันนี้ราคาสุดคุ้มไปเลยครับ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้น เอาไปใช้กันครับนี่ฮะที่สุดของความคุ้มเลย คันนี้ได้เปลี่ยนยางใหม่แล้วด้วยเนี่ยนะฮะที่สุดของความคุ้มค่าราคาประหยัด คันนี้แน่นอนครับเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ หลายท่านหลายท่านชอบนะครับนี่ฮะพ่อค้าแม่ขายเอาไปต่อยอดธุรกิจเอาไปเดินทางท่องเที่ยวนะครับใช้ได้เลยคันนี้นะครับ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะครับเกียร์ออโต้ด้วยใช้งานได้ทั้งครอบครัวเลย แนะนำเลยแหละครับคันนี้นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณเดือนละ แปดพัน รายได้ หมื่นหกพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยครับ โทรมาเลยครับ ศูนย์หกสี่ หกเก้าหก หกสามสามห้า ครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วย มีบริการไฟแนนซ์ทั่วไทยด้วยนะครับ เราจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยเลย สะดวกสบายมั่นใจได้ ต้องออกรถกับวินดีเซลเท่านั้นนะครับนี่ฮะคันนี้มาใหม่ๆนะครับ ต้องเรียนตามตรงว่าสภาพนะครับยังไม่ได้ทำสปา ยังไม่ได้ล้างใด ๆ เลย เข้าปุ๊บรีวิวปั๊บนะครับชัดเจนนะครับรถเข้าใหม่ นี่เลยฮะเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับเรารีวิวกันแบบเพียวๆนะครับที่สำคัญเราเน้นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม พวกริ้วรอยความสะอาดต่างๆ เราเก็บได้ทีหลังนะครับแต่โครงสร้างต้องเดิมเท่านั้น เรามาดูกันเลยครับเป็นยังไงนะครับคันนี้นะครับเนี่ยฮะได้เป็นไฟหน้าสวยๆนะครับ multi-reflector ไม่แตกไม่ร้าวนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลย ทุกอย่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไฟติด นะครับไฟติดปกติเลยทุกทุกอย่างเลยเนี่ยเราเห็นนะครับวันนี้รถเข้าใหม่นะครับก่อนทำสปานี่ถือว่าดีมากๆนะครับเราได้เห็นร่องรอยต่างๆนะครับดูความเดิมดูความสวยนี่เลยฮะมาปุ๊บรีวิวปั๊บ ไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับได้เป็นชุดสปอตไลท์ไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับหน้าตานะครับหล่อๆเท่ๆแบบนี้เหมือนเดิมนะครับแคปยกสูงรีโวใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยครับโทรมาเลยตอนนี้นะครับ ศูนย์หกสี่ หกเก้าหก หกสามสามห้า รถทุกคันของวินดีเซลนะครับเราคัดเกรดเกรด A นะครับเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวถังไม่มีตัดต่อนะครับไม่มีกลับสีเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ไม่มีชำรุดสูญหาย มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซื้อรถกับวินดีเซล คุณจะได้แต่รถสวยกระบะเกรด A เท่านั้น นะครับคันนี้นะครับล้อแม็กเดิมโรงงานขอบสิบขอบสิบเจ็ดนะครับขอบสิบเจ็ดได้ยางเป็น Dunlop Grantech เรียบร้อยนะครับคันนี้ได้ยางใหม่ด้วยนะครับเปลี่ยนยางใหม่มาเรียบร้อยแล้วปียี่สิบสามนะครับชัดเจนสวยงามมากๆนะครับเนี่ยฮะยางใหม่กริบเลยปีกนกโช้คอัพด้านในนะครับสวยๆ นะครับความสะอาดเดี๋ยวเราเคลียร์ให้นะครับเราดูความเดิมนะครับเราดูความเดิมเราดูตัวโครงสร้างที่สำคัญคือตรงโครงสร้างมากกว่านะครับต้องไม่บูบี้บุบบิบเบี้ยวต่างๆนะครับไม่มีสนิมต่างๆไม่มีร่องรอยการลุยน้ำหนักนะครับชนมาแต่อย่างใดนะครับเนี่ยฮะชปีกนกโช้คอัพนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับตัวโช้คอัพนะครับความเดิมเส้นสายนะครับรายละเอียดสันเหลี่ยมตัวรถนะครับเนี่ยฮะสวยๆ นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับโลโก้โตโยต้าตรงกระจกแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะครับได้เป็นกระจกเดิมแท้โรงงานนะครับกระจกมองข้างนะครับอันนี้ได้เป็นแบบโครเมียมนะครับตัดสลับดำได้เป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี มาให้ตัวยกสูงนะครับ Prerunner ก็ยังได้เป็นบันไดข้างไม้เช่นกันนะครับทั้งตัวแคปตัวสี่ประตู ได้เหมือนกันหมดนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจนนะครับกระจกเดิมแท้หมดเลย ติดฟิล์มสี่สิบมาให้รอบคันนะครับรถหน่วยงานคันนี้มือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับเปิดออกมาเนี่ยฮะ กริบๆเลยนะครับยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ความสะอาดเดี๋ยวเคลียร์ให้นะครับต้องแจ้งคุณลูกค้าก่อนนะครับความสะอาดเดี๋ยวเคลียร์ให้ตอนนี้เป็นรถเข้ามาใหม่ๆลูกค้าหลายท่านชอบครับ มาปุ๊บจอดปุ๊บผมรีวิวให้ทันทีเลย นี่เลยครับรีวิวก่อนใครนะครับได้เห็นก่อนใครเลยคันนี้นะครับใครอยากได้นะครับทักมาเลยครับศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้าตอนนี้มาคันเดียวนะครับแคปออโต้มีคันเดียวเท่านั้นคันนี้ใครสนใจนะครับทักมาด่วนเลยนะครับมาเร็วไปเร็วเหมือนเดิมปกติตามสถิตินะครับแคปออโต้เนี่ยเวลาเข้ามานะครับไม่น่าเกินสองวันติดจองหมดเลยคันนี้มาใหม่นะครับมาใหม่ รีบโทรด่วนๆเลยนะครับเนี่ยฮะสังเกตนะครับรถหน่วยงานนะครับนี่ฮะตรงนี้จะมีเป็นแท็กนะครับแท็กเช็คระยะของศูนย์โตโยต้าแท้เนี่ยครับแท็กยังอยู่เลย มั่นใจได้เลยครับชัดเจนนะครับตรวจสอบได้ทั้งหมดเลยเป็นรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์จากป้ายแดง คันนี้นะครับเนี่ยฮะเบาะได้เป็นเบาะผ้าพรีเมียม นะครับปรับได้สี่ทิศทาง เป็นแบบมือโยกนะครับ ด้านหลังก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ นะครับกระจกไล่ฝ้าด้านหลังเนี่ยฮะอยู่ในสภาพสมบูรณ์ความสะอาดเดี๋ยวเคลียร์ให้ทั้งหมดนะครับสำคัญคือโครงสร้างหลักต้องเดิมนะครับเนี่ยฮะเราเน้นนะครับเนี่ยฮะหัวใจสำคัญคือโครงสร้างนะครับน็อตต้องไม่มีขันไม่มีไขนะครับเดิมๆแก้มข้างไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับขอบเนี่ยครับขอบประตูสวยๆ นะครับสวยๆเรียงตัวสวยๆไม่มีสาดสีพ่นทับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีสาดสีพ่นทับแต่อย่างใดนี่ฮะเสน่ห์ของรถหน่วยงานนะครับเน้นเดิมจริงๆครับเน้นเดิม เขาจะไม่มีการเอาไปเดินทางไกลนะครับเอาไปใช้ส่วนตัวอะไรอย่างนี้ไม่มีนะฮะรถหน่วยงานคือใช้แล้วก็จอดประจำหน่วยงานนะครับไปตรวจเช็คหน้างานต่างๆนะครับระยะกิโลก็ระยะกิโลก็มาตรฐานนะครับบางหน่วยงานอยู่ในพื้นที่ห่างไกลก็อาจจะวิ่งเยอะหน่อยแต่ถามว่าบางท่านไม่ซีเรียสเพราะว่ารถเนี่ยเขาเช็คระยะเป๊ะนะครับ หนึ่งหมื่น โลเข้าศูนย์เป๊ะเลยนะครับต่อให้เป็นเลขไมล์ระดับหลักแสนก็ไม่มีปัญหานะครับอยู่ในสภาพอยู่อยู่ในระยะ warranty ด้วยนะครับนี่ฮะสวยสมบูรณ์คุ้มค่านะครับบริเวณสะโพกหลังเนี่ยฮะสะโพกหลังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ตัว Sport Med Arc นะครับเรียงตัวสวยๆแบบนี้เลยนะครับที่สำคัญเนี่ยครับไฮไลท์คันนี้ได้เป็นหลังคา Carryboy มาให้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับหน่วยงานนะครับถ้าเป็นตัว cab เนี่ยถ้าเป็นรถหน่วยงานตัว cab นะครับเขาก็จะติดตั้งเป็นหลังคา Carryboy มาให้เรียบร้อยเลยนะครับคันนี้ด้านหลังนะครับนี่ฮะแรกรับเข้านะครับ นี่ฮะ แรกรับเข้ายังสวยขนาดนี้นะครับถ้าล้างทำความสะอาดรับประกันความกริบเลยนะครับกันชนท้ายมีเซ็นเซอร์ให้นะครับมือเปิดโครเมียมนะฮะตรงนี้หลังคา Carryboy นะครับเปิดออกมาด้านในนะครับ ก็อยู่ในสภาพใช้งานได้นะครับเดี๋ยวความสะอาดเดี๋ยวเคลียร์ให้ร่องรอยการใช้งานมีเป็นธรรมดา นะครับแต่สำคัญคือโครงสร้างหลักต้องเดิมเท่านั้นนี่ครับ ดูด้านข้างนะครับเนี่ยฮะ Sport Med Arc เรียงตัวสวยๆตัวเนี่ยครับน็อตไม่มีขันไม่มีไขเลยครับเนี่ยฮะปั๊ม สี่ แอล ยังอยู่ลูกศรชี้ยังอยู่นะครับเช่นเดียวกันครับเนี่ยฮะด้านข้างนะครับ Sport Med Arc เรียงตัวสวยๆนะครับน็อต marking ยังอยู่นะครับปั๊ม สี่ อาร์ ลูกศรชี้ยังอยู่โอ้โหสวยๆเดิมๆแบบนี้นี่เลยครับ รถคุณภาพนะครับจากวินดีเซลเอาคันนี้ไปใช้กันครับรับประกันความคุ้มเลยนะครับ สี่แสนเก้าพัน บาท ผ่อน แปดพัน นะครับผ่อน แปดพัน รายได้ หนึ่งหมื่นหกพัน ซื้อคนเดียวจบเลยครับคันนี้นะครับพ่อค้าแม่ขายเนี่ยฮะเอาไปใช้งานเดินทางกับแฟนนะครับผู้หญิงขับได้เกียร์ออโต้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับคันนี้ก็ได้เป็นเกียร์ออโต้เรียบร้อยนะครับขนข้าวขนของด้านหลังได้นี่ฮะ เกียร์ออโต้ที่สุดของความทนเลยครับ สองจุดสี่ ตัว สองจุดสี่ ของ Toyota ตัวนี้นะครับนี่ฮะ ทนคุ้มค่าราคาประหยัดนะครับแนะนำเลยนะครับคันนี้นะฮะอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆนะครับชุดลำโพงที่วางแก้วน้ำต่างๆอยู่ครบๆเลยเนี่ยครับบริเวณซอกประตูนะครับไม่มีไม่มีขันไม่มีไขเลยเห็นไหมเนี่ยฮะ ต้องอย่างนี้ครับสวยเดิมต้องแบบนี้นะครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับบริเวณขอบประตูสวยๆเดิมๆสวยๆไม่มีสาดสีทับมาแต่อย่างใด นะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวดูเลขไมล์นะครับ บริเวณแผงข้างประตูนี่ครับกระจกเดิมแท้กระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจนนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับนี่ฮะเป็นกระจกไฟฟ้าคู่หน้าปรับออโต้ที่คนขับหนึ่งบานนะครับเซ็นทรัลล็อกล็อกกระจกปรับพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงได้เหมือนเดิมที่สำคัญซอกหน้านี่ครับนี่ฮะซอกต้องต้องเดิมๆนะครับนี่ฮะน็อตต้องไม่ขันไม่ไขนะครับไม่มีโดนข้างไม่มีโดนแก้มมาแน่นอนสวยๆคุ้มๆนะครับคันนี้คนขับก็ได้เป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าพรีเมียมปรับได้หกทิศทางนะครับ manual ปรับได้หกทิศทางคันนี้เลขไมล์นะครับเดี๋ยวเราเปิดดูนะครับ คันนี้เลขไมล์ สองแสนสาม นะครับ สองแสนสาม เนี่ยฮะเฉลี่ยก็วิ่งประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย โล ถือว่ามาตรฐานนะครับบางหน่วยงานเนี่ยก็คือไป สี่สิบห้า กับ สี่สิบห้า ประมาณนี้ นะครับอยู่ในเรทมาตรฐานที่สำคัญราคาประหยัดกว่าป้ายแดงไปเกือบครึ่งเลย นี่แหละครับนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวรถเนี่ยนะครับเป็นรถหน่วยงานนะครับเช็คระยะศูนย์เป๊ะๆมั่นใจได้นะครับคันนี้พวงมาลัยได้เป็นแบบพวงมาลัย multifunction นะครับสไตล์สปอร์ตเลยแอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้ปรับได้สี่ทิศทางนะครับคอนโซลสะอาดสะอาดสวยๆกริบๆเลยฮะเนี่ยฮะ ยังสวยๆสะอาดสะอาดนะครับ ตัวแอร์แบ็กมีให้นะครับ เอกสารต่างๆ คู่มือเล่มต่างๆ สำนงสำเนาอยู่ครบๆเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะทำสปาให้นะครับ กริบๆ อันนี้รีวิวแบบจริงใจนะครับ เพียวๆ มาปุ๊บรีวิวปั๊บแบบนี้ให้ดูกันนะครับ เครื่องเล่น ดี วี ดี มาตรฐานเดิมโรงงานนะครับ มีช่องต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้ นะฮะ แอร์ได้เป็นแอร์แบบ manual ปรับได้ สี่ ระดับนะครับ ช่องต่อ power outlet ให้ สอง จุดนะฮะ ที่วางแก้วน้ำที่วางมือถือมีให้นะครับ เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับหก speed พร้อม Dual Mode นะครับ โหมด โหมดประหยัดและก็ความปลอดภัยนะครับ แล้วก็โหมดเร่งแซง Power Mode นะครับ เบรกมือนะครับ มาตรฐานก้านดึงก้านยกนะครับ ตัวตัวคอนโซลกลางนะครับ ก็จะเป็นผ้าบุนุ่มแล้วก็เนี่ยฮะเป็นช่องเก็บของนะครับ ด้านบนอุปกรณ์ส่วนควบนะครับ มาตรฐานนะครับ มาตรฐานไฟต่างๆส่องสว่างติดหมด นี่แหละฮะ สวยๆนะครับ เดิมๆ เน้นเดิมครับ นี่ฮะ สวยๆ เดิมๆ โรงงานแบบนี้ นี่แหละครับ รถหน่วยงานมาตรฐานศูนย์ นะครับ ต้องซื้อรถกับวินดีเซลเท่านั้นนะครับ รับประกันคุณภาพเลย เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันครับ นี่เลยครับ เครื่องยนต์นะครับ กริบๆเลยเข้ามา ยังไม่ได้ทำสปานะฮะ มาปุ๊บรีวิวปั๊บ ยังปิ๊งขนาดนี้ นี่เลยครับ เครื่องยนต์นะครับ สองจุดสี่ ลิตร Common Rail นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ความประหยัดความแรงไม่ต้องพูดถึงเหมือนเดิมนะครับ รู้กันดีเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับตรงนี้นะฮะ บริเวณสติ๊กเกอร์มอกนะครับยังอยู่นะครับ แผ่นเพลทชัดเจนนะครับ ผลิตเดือนกันยาปี สิบแปด ชัดเจนเลยนะครับคันนี้นะครับนี่ฮะ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับน็อตไม่มีขันไม่มีไขซอกในสวยๆ สวยๆเดิมๆนะครับ แบตเตอรี่อยู่ในสภาพพร้อมใช้ คานหน้านะครับนี่ฮะ คานหม้อน้ำต่างๆ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ปั๊ม L นะครับยังอยู่ลูกศรชี้ยังอยู่คานเดิมนะครับ คานเดิมแน่นอน ด้านในนะครับ ด้านในสวยๆนะครับเนี่ยฮะคานคานคานด้านในนะครับเนี่ยฮะ คานด้านในตรงๆด้านในนะครับเนี่ยฮะ สวยๆมองยาวๆนะครับเนี่ยฮะ ซูมกันให้เห็นนะครับนี่ฮะ โอ้โห ตรงๆไม่มีโดนไม่มีชนมาแน่นอนนะครับปั๊ม R ยังอยู่ลูกศรชี้ยังอยู่นะครับเนี่ยฮะชัดเจนนะครับ marking ต่างๆอยู่ครบๆเลย ตัว เอ บี เอส ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มอยู่ในสภาพสมบูรณ์เครื่องแห้งๆสวยๆใครหาอยู่นะครับคันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน รายได้ หนึ่งหมื่นหกพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยครับที่สุดของความคุ้มค่าเลยคันนี้แนะนำเลยครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะแคปยกสูงเกียร์ออโต้นะครับเนี่ยฮะแนะนำคันนี้เลยนะครับ Hilux Revo สองจุดสี่ อี นะครับคันนี้ Pre-Runner ได้ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ สองแสน กว่านะครับเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย โล ราคารถใหม่ป้ายแดง เจ็ดแสน กว่าแน่นอนครับวันนี้วินดีเซลจัดให้เลยครับกับราคาพิเศษเพียง สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน เท่านั้นเองรายได้ หนึ่งหมื่นหกพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยครับพ่อค้าแม่ขายพนักงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆอาชีพรับเหมาอาชีพอิสระนี่เลยครับมีรายได้ประจำนะครับตรวจสอบได้ชัดเจนเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเลยนี่เลยครับเอาคันนี้ไปใช้กันนะครับต่อยอดธุรกิจเหมาะกับใครครับเหมาะกับพ่อค้าแม่ค้า หรือแม้จะเป็นวัยทำงานนะครับ ทั่วไปเซลล์ต่างจังหวัดนะครับ ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายข้อดีคือเป็นรถยกสูง วิสัยทัศน์มองง่าย เกียร์ออโต้ผู้หญิงขับก็ได้ผู้ชายขับยิ่งดีใหญ่ นี่เลยครับ คันนี้เลยครับ แนะนำเลยนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน เท่านั้นเอง โทรมาเลยครับ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะครับ ที่สำคัญมีไฟแนนซ์เซ็นได้ทั่วไทยด้วย อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับ เดี๋ยวส่งคลิปวิดีโอไปให้ดูโดยละเอียด มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับรถกระบะสวย ๆ คันถัดไป จะเป็นรุ่นไหนน่าสนใจแค่ไหนฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้วินเพชรยนต์ไปแล้วครับ สวัสดีครับ